ครับ
ต้องมากราบเรามาก็ต้องจุดธูปแล้วก็ไปไหว้ปู่พญานาคนำ
อืม
คาซั่นเลขสิบ่เข้า
โอ้
โอ้
ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้ มีโอกาสพา FC ทุกท่านมาที่ บ้านพระเอกหมอลำชื่อดังนะครับผมโอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผม
ศาลปู่ออกมา
ตอนนี้เราก็ได้ถึงบ้านพี่โอมแล้วนะครับผม
ไปเด้อค่ะ FC
ว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรพี่โอมบอกว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะครับผม
โอมนะคะได้
เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรครับ
ตอนนี้ออกมาสอง
ครับ
80นะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ศาลปู่แปดศอกนะครับ อันนี้คือ
เลขธูป
ได้จุดธูปพี่โอมจุดธูปไว้เหรอครับ
ค่ะเพิ่นว่าอั่นมาหาปู่ก็บ่จุดธูปให้ปู่จักเทื่อว่าซั่น
บ่
เพิ่นก็เลยให้ทางทีมงานจุดก็จุดโดยเจตู้ล่ะค่ะเจตู้จุดค่ะ
อ๋อเอาเจตูจุดเหรอครับไม่ใช่พี่โอมเนาะ
เพิ่นก็ได้รับมอบหมายมาจากพี่โอมแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าปู่จมว่าหมู่เฮานี่มาแล้วบ่ขึ้นธูปให้เพิ่นจักเทื่อเนาะค่ะเจตู้เนาะ
ครับ
จ้า
อืม
เจตู้ก็เลยอั่นได้ธูปกับพี่โอมมาเสี่ยง
บ่ขึ้นธูปให้เพิ่นจักเทื่อบ่เอาน้ำมาฝากแล้วจักเทื่อเอาเว้าแล้ว
โชคนะค่ะมื้อนี้เนาะ ปู่ ปู่แปดศอกเนี่ยเนาะค่ะเจเนาะ
เอา ปูแปดศอกจ้าเอาเว้าแล้วน้ำเอามาอยู่ต้นล่ะพี่โอมถือน้ำนี่นี่นี่
โอ้น้ำเอามาอยู่
นี่นี่น้องหิวมาหนีแล้วนี่
อันนั้นจุดธูปนี่เด้อของมา
น้ำเอามาอยู่เด้อค่ะเอาน้ำมาถวายปู่
ครับ มาทีไรไม่เคยได้จุดธูป
แมนจ้ะ
แม่น
ให้ปู่แปดศอกสักที
ปู่เพิ่นได้จมเพิ่นได้ว่าคือ
ครับ
นั่นละละนั่นละเพี้ยน
บ่จุดธูปเพิ่นว่า
ครับ
เอามา
ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์พี่โอมเรามาลุ้นธูปกันก่อนนะครับเนาะ
เอามาแล้วพี่โอม
มาลุ้นธูป
นี่บ่ให้หันบ่
ปู่แปดศอกก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาจับไว้ให้ไอ้
เสียงธูป โอพี่เดชทูบ
ครับอันนี้เป็นเลขธูปนะครับตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
คุณนายเราไปบอก เศรษฐี ตอน YouTube มาหลายๆ
ครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
ออกมา 80 ได้เด้สองตัวแล้ว
ครับอันนี้ก็
เพิ่นอยู่ข้างคุณ
80 แล้วนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเลขธูปนะครับ FC
นี่ตะบันไดทางขึ้นเพิ่นฮอดยางให้เห็นเนาะเพิ่นเนาะ
อันเฮียนหน่อยนี่แม่บ้าน
บ่แล้วหัวก็เฮ็ดบางบูมบางดัง บางอัน
อืม
ออกเรียงกัน
เอามาเดี๋ยวก่อนเห็นอันบ้านไหน
เขาโอนเงินมาเลยผู้อยู่เมืองนอกเขาได้หลาย
มันถูกแล้ว
รอบก่อนยังอยู่มุมนั้นอยู่เลยนะครับพี่โอม
อยู่ตรงนั้นแหละ
ครับผมอันนี้พี่โอมทำใหม่เนาะ
น่าสงสาร ตา
ครับผม อืม
โอ้พี่โอมเฮ็ดแล้วไว้เนาะค่ะ
กันเงินอยู่
FC ผู้ได้นำก็มีได้เนาะพี่โอมเนาะ
เออ
พี่น้อง FC เบิ่งเลยค่ะเด้ออันนี้คือเป็น
ทำ
ปูเนาะคือบารมีของเพิ่น
หอหง
หอห้องปู
เนาะจ้ะเนาะ หอห้องของปู
คือ FC ที่ถูกเลขแหละครับถูก
FC ที่เพิ่นถือหวยถือเลขวาง
เพิ่นตีเลขพี่โอมได้เลย
เพิ่นตีเลขได้เพิ่น
เพิ่นให้ 523เด้งวดนั้น
อ๋อ
แม่นเพิ่น
เพิ่นก็ให้ตัด
งวด
จับได้
ซื้อสองตัว52กับ 23เพิ่นก็จับคู่กันเนาะ
งวดที่พี่โอมให้ 523 ใช่ไหม
แม่นแม่นงวดนั่นล่ะ
อืม
ค่ะตัดใส่กันเขาได้
แมนครับ
2 5 3 2
ตัดเลนจ้า
หลาย
ครับผม
5 5 3 3 5 8 3
เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นได้หลาย
โอ้
2 2 3 2 2 2 3 ออกไหเพิ่นนี่
802 หรือ03เนาะพี่น้อง
ครับ
FC เอ้ยบัดนี้
จังว่า 80ออกแล้วเด้นี่จักศูนย์หยังนี่
802หรือ03มีสองมีบ่สองกับสามล่ะ
อ๋อท่านได้เบิ่งเพิ่นบ่
จ้าเหลือ
80มาแล้วบ่
80
80มา
80
มาแล้ว
แล้วออกคันได้หมด
มาแล้วครับ
พี่น้อง FC หลายๆท่าน
สิตรงกับเลขพี่โอมฝันบ่น้อนี่
เอาเด้อปู่เอ้ย
เลขสองเลขสอง
เอาให้แม่น เลขสองค่ะ 802เด้อค่ะเด้อ
โอ้ย 802
จ้า
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วใบหนึ่ง
นั่น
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 ซื้อมาแล้วบอก
อื
เอาเบิก
ม
นี่สิเอา
ทรัพย์เอามาโซ่ดูเบิกทรัพย์เอามาโซ่เอาโซ่
เอามาโซ่เอามาโซ่ป้าดให้มัน
ใช่
นาโซ่ดูโซ่ดู
ออก
เบิกทรัพย์เอามา
นี่นี่
เราอย่าลืมนะ
โซ่ดู
เลขขันน้ำมนต์
เลข
ให้
อยู่บ้าน
02มันเลขอันปูอันเฮาตอนงวดที่โอมใส่เด็กน้อยไปซื้อกาแฟ
นี่เด้ซื้อใบหนึ่งมันขึ้น
โอ้ใช่ครับ
มันสิออก
ขันน้ำ
ที่แก้วละ 20 บาทผมจำได้
น้ำก้นใช่
ตรงบัตรนี่
อืม
สิบ่ถือลอตเตอรี่บ่บัด
ตรงกันจังว่า เอาใจขึ้น
40420 เอาพี่น้อง
อืม
FC นี่คือเบิกทรัพย์ซื้อมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ
240 อันนี้ซื้อไว้ใบหนึ่งมัก20 นี่
บัดนี้ก็มาเบิ่งของปูเนาะจ้ะเนาะ 802
มาพ่อเลขปูตรงกันเลย
ตรงกันเลย 0220จ้ะ
ตรงกันเลยเนี่ย
พี่น้อง FC หลายๆท่านถ้าเกิดมักน้ำปูแปดศอกเข้ากะไปหยิบจับลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัว
เลขงาม ค่ะ ก็ คันแม่นออกอีหลีร่วมบุญนำกันเด้อค่ะ FC
ปูก็ให้พี่ให้น้องเพิ่นเห็นจังค่อยสิได้เฮ็ดได้สร้างคันให้พี่ให้น้องเพิ่นเห็นก็ได้สร้างท่านละ
ก็พี่โอมเพิ่นก็สร้างคันแล้วเด้อค่ะเด้อ
พี่น้องเพิ่นก็
ถ้าเขามา
นั่นอยู่
คือมองไม่เห็นนะ
เอากราบมาไหว้มาจุดธูปแล้วนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เพิ่นบอกเพิ่นเว้าคักโพด
เดี๋ยวสู้ดูเข้า
<laughs> คือมาไม่มีใครมาจุดธูปเลยใช่ไหมครับพี่โอม
ไม่มีไม่สนใจเลยมาเดินถ่ายอย่างเดียว
นี่พี่โอมบอกให้
โอ
ถ่าย้แล้วไปแล้วก็ไปเข้าความฝันใน เศรษฐีเพิ่นน่ะ
อันนั้นมันหยัง
ครับ
เพิ่นบอกเลยบอกว่า
พี่ปู 802บ่
โอมอย่าให้คนเข้าอีกนะ
802
ครับ
ถ้าไม่ทำตาม
ให้ทำตามกฎ
ให้ทำตามกฎซะเพราะปู่ไม่ชอบปู่บอกว่ามาแล้วก็มาคารวะท่านหน่อยมากราบท่าน
อืม
อ๋อกัน
ปู่เขาไปเข้าความฝันใน
ถ่ายเห็นหน้าได้
เห็นหน้าได้ไหมคะ
เศรษฐีลงไม้น่ะปู่เขาเป็นเพื่อนกับไป พระธาตุพลทอง
ครับผม
เป็นเพื่อนกับปู่พระธาตุพลทองแล้วก็เป็นเพื่อนกับไป ปู่ลูบแล้วก็เป็นเพื่อนกับปู่หอคำน้องหานแล้วก็เป็นเพื่อนกับปู่ บ้านนั่นพังงู
ครับ
แต่ปู่บ้านพังงูไม่บ่รู้ว่าปู่หยังเพิ่นบอกเลยดิโนดเพิ่นไปบอก
คือว่าเป็นหมู่กันกับปูรูปน้ำแม่นบ่จ้า
อ๋อ
เอ้าพี่น้อง FC
ปาดบัดเศรษฐีเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าเพิ่นไปขอนำไปเข้าความฝันไปบอกกัน เว้าว่าปู่มาจากไสฮู้บ่ว่าพี่โอมนี่เป็นลูกชายหล่าเล่าคักคักลูกชายคนเดียว ที่รักมากที่สุดกระดูกพี่โอมนำมาสั่น
ครับผม
แล้วบัดนี้ ไอ้อยู่ในบ้านพี่โอมน่ะ มันสิมีบ่อพญานาคบ่อหนึ่งที่บ่อที่ว่า อันแฟนในอดีตชาติของโอมเนี่ยสิขึ้นมาหาโอมนะขึ้นมาจากบ่อนั่นล่ะ
ครับอืม
เพิ่นก็จับเสียผัวกับเมียย่างเลาะเบิ่งบ้านโอมแล้วก็เบิ่งนี่บ่ว่าซั่นจักอยู่หม้องไหนคุณโอม แล้วก็บอกพร้อมว่าเราเป็นหมู่เดียวกันเลยตอนน้อยเท่าใหญ่เลยพะนะ เป็นหมู่อันอยู่พระธาตุโพนทองน่ะ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่หอคำแล้วก็หลวงปู่หลุบแล้วก็ปู่อันพังงู ปู่บ้านพังงูนี่โอมบ่รู้ใช่ว่าเป็นปู่อันใด
อืม ครับ
อืม
เราโทรมาบอกกำชับเลย เราก็พวก YouTube มาหลายๆคนน่ะจักแม่นหยังมากอะ บ่มีไผ อ่อนน้อมถ่อมตัวเลยว่าซั่นมาก็มาเหยียบหัว
อืม
เพิ่นมาเข้าฝันได้บ่ค่ะ
เหยียบหาง เข้าฝันนั่นลงเรื่อยพุ่นน่ะ
โอ้ไปเข้าฝันลุงเรื่อย
ผู้เพิ่นเอาไม้มาถอด
อ๋อ
ป๊าดโธ่
เราเลยโทรมาบอกว่าให้เฮ็ดตามเจ้าก็ให้เขามาเด้อ
ครับ
ต้องมากราบเรามาก็ต้องจุดธูปแล้วก็ไปไหว้ปู่พญานาคนำ
อืม
อืม
คาซั่นเลขสิบ่เข้า
โอ
โอ้้
ค่ะ
ครับครับครับ
โทรศัพท์พี่โอมก็มา
เอาอันนี้ก็มาดูตัวเลขกันต่อนะครับ
พี่น้อง FC
นี่นะครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาส
เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ที่แอดก็สิพาเบิ่งเอาตัวเลขเอา
ก่อนที่จะ ทำพิธีหรือมาขอแนวทางพี่โอมเราก็ได้มาจุดธูปนะครับ
นี่น้องเพ่นนี่มาอยู่นี่น้องเพ่นรู้ดีปู่เฮา
แล้วก็ได้มา
ที่
น้องเพ่นนางเอกนี่อยู่นี่
นางเอกหมอลำเนาะค่ะเนาะ
จุดธูปเสียงทายนะครับผมเพื่อให้ FC เป็นแนวทางนะ
แถวนี้รู้ดีหมดเด็กน้อยดีหมด
ได้
ครับผม
ผ่านพี่โอมเนาะค่ะเนาะ
นี่นะ
ค่ะ เลี้ยงดีนะคะ
2ไอ
อิหยัง 802บ่ค่ะ
802 มันน่าจะ 2ก่อน
802 208มันเหมือนกันแหละตัวเดียวกัน
อืม ใช่ไหมครับ
จ้ะ
802
นี่คือปูแปดศอกเนาะค่ะเนาะ
ปู่แปดศอก
จ้ะ
ลูกหลานก็กราบขออนุญาตนะครับปู่802นะครับผม อันนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทาง
อันนี้ก็เป็น
ของพี่โอม
อันนี้เป็นแนวทาง
แนวทางของ
ที่บ้านพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ
จากปู่แปดศอกบ้านพี่โอมเนาะค่ะเนาะ FC เมืองนอกเพิ่น
นะครับผม
หลายๆท่านบอกว่าให้ไปตาม
เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาที่บ้านพี่โอม ทางช่องก็ได้จุดธูปแล้วก็จุดธูปเสียงไทายนะครับเพราะว่าปู่ได้ไปเข้าฝันช่างนะครับว่ามาคราวก่อนไม่เคยได้มาจุดธูปบอกท่านเลย ท่านเลยไม่อยากให้เข้ามานะครับแต่วันนี้ พี่โอมเปิดโอกาสให้ทางช่องได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องทำตามกฎนะครับ FC แล้วก็มีแนวทางมาฝาก FC นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์พี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรว่าจะมีแนวทางมาฝาก FC ตัวไหนนะครับผม ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับโอปอพารวยก็จะไปสอบหาแนวทางมาฝาก FC ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ